โอ้ย บรรยากาศบ้านค่อย แดดก็อยากออก หมอกก็อยากลง เอาละสิ ใครจะชนะเนาะแต่ที่แน่ๆ กบนี่ละค่ะ หนาวสิบ สิบองศาค่ะ หนาวแบบเย็นๆ ลมๆ นิดนึง หมอกหน้าบ้านค่ะทุกคน มองไม่เห็นเพื่อนบ้านเลย เสียงกันขโมยที่ไหน อุ้ยไม่ใช่กันขโมย เสียงรถตำรวจนี่ เสียงรถตำรวจค่ะ มีเหตุอะไรเนาะ กบมาเอาฟืนค่ะทุกคน ว่าจะไปก่อกองไฟ เออไม่ใช่ ก่อ ก่อเตาไฟ ห่วย ก่อกองไฟก็ เป็นเรื่องสิ ก่อกองไฟเนาะ ดูค่ะ มองไม่เห็นเลย ถนน เนี่ย เห็นแค่รถคันนี้นะคะ หลังรถคันนี้ก็มองไม่เห็นละ มืดมาก ถนนก็ไม่เห็นเลย อืม มองเห็นในระยะร้อยเมตรนะ กบว่า อากาศเย็น ดูทุ่งตรงนั้นมองไม่เห็นเลย มีลมด้วย หนาว ไปเอาฟืนเราต่อค่ะ ก่อกองไฟพะนะ โอ้ย ก่อ หนึ่ง สอง ก่อไฟในเตาผิง โอ้ย มันจะนับ มันจะทับกันค่ะ เราต้องระวังโยกได้อันไหนก็เอาไปก่อน เดี๋ยวให้คุณสามีมาเอาช่วยเอาออกค่ะ เขาจะใส่มาอย่างเงี้ย เนี่ย เนี่ย ต้องระวังหัวด้วย <laughs> เนี่ย สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกแล้วนะคะ กับกบค่ะแม่บ้านเบลเยียมค่ะ ตอนนี้กบกำลังถัก เอ่อ knitting อยู่นะคะ ไหมที่กบเคยซื้อมาจากร้านที่คุณมี เอ้ย คุณมี <laughs> คุณสามีพาไปซื้อนะคะ ดูค่ะทุกคนกบอยากให้ทุกคนเห็นว่า เอ่อ กบทำเสื้อแขนยาวนะคะ อยากให้ทุกคนเห็นว่าผ้าที่ทำเนี่ย ไหมที่ทำเนี่ยนุ่มมากเลยค่ะ ดูค่ะ มันเป็นขนนุ่มๆฟูๆนะคะ ดู นุ่มมากนะคะ นี่ เขาเรียกว่าไหมโมแฮค่ะ ไหมโมแฮ Silk mohair นะคะ silk mohair ใช่ แล้วก็ตอนนี้กบถักได้ประมาณเป็นเสื้อเสื้อสั้นตัวนี้น้อยแล้วนะคะ เมื่อก่อนเป็นเสื้อ crop <laughs> เสื้อที่มันสั้นๆโชว์สะดือนะคะ ตอนนี้ก็ได้ได้มาแบบ เริ่มจะลงเลยสะดือมาแล้วค่ะ เป็นเสื้อคอวีค่ะ ซึ่งกบไม่เคยถักเสื้อคอวี แล้วก็ไม่ชอบใส่เสื้อคอวีด้วยค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวแรกนะคะที่กบลองหัดถักค่ะ แล้วก็ เอ่อไม่เคยถัก knitting เป็นเสื้อด้วยค่ะ ส่วนใหญ่แล้วกบก็จะถนัดในด้านโครเชต์ซะมากกว่า แล้วก็ เอ่อ เดี๋ยวใส่ให้ดูเลยดีกว่า แล้วกบก็ <laughs> มันก็จะประมาณนี้นะคะ คือตอนนี้กบก็พักแขนไว้อยู่ค่ะ มันใส่ลงแขนไม่ได้ แล้วตัวกบมันก็สุดไอ้นี้พอดี สุดไอ้ตัวเชือกที่เขาใช้ถักพอดีค่ะ ลงไม่ได้เลย เสียดายจังไม่ได้ให้ทุกคนเห็นเนาะ เอาเป็นว่า เป็นลักษณะนี้แล้วกันค่ะ เป็นเป็นตัวแขนสั้นก็สวยดีนะคะเนี่ย กบก็ยังพูดกับสามีอยู่ว่า เอ๊ะ เป็นตัวสั้นก็ดีนะ อุ่นมากเลยค่ะ ไหมโมแฮเนี่ยก็คือ เดี๋ยวให้ตัวอย่างดูนะคะ นี่ค่ะ ไหมโมแฮค่ะ silk hair นะคะนี่ silk ที่แปลว่า เอ่อไหมนะคะ ตัวไหมตัวหม่อนบ้านเรานะคะ ไหมตัวนี้ก็จะมีสองอย่างผสมกันก็คือ เอ่อเป็นขนแพะค่ะ เป็นไหมที่ได้มาจากขนแพะ ขนแพะเอ่อแองโกราชื่อชื่อแพะนะคะแองโกราเขาก็จะให้ขนแพะมา แล้วก็ เอามาผสมกับไหมเป็นตัวไหมตัวหม่อนบ้านเรานะคะ ขนที่ได้จากขนขนแพะจะมาอยู่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้มา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ผสมกับเส้นไหมอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ตัวนี้แข็งแรงมากเลยนะคะ แล้วก็ราคาแพงด้วยค่ะ มันแพงตรงที่มันผสมไหมนี่แหละค่ะ แต่ว่าเราเอามาถักเสื้อที่เป็นเสื้อ เอ่อทำให้ความอบอุ่นนะคะ พวกผ้ากันหนาว เสื้อกันหนาว ผ้าห่ม หรือไม่ก็ผ้าพันคอค่ะ คือมันจะนุ่มมากค่ะทุกคน ดูคน ดูความนุ่มของเขานะคะ ถ้าคนที่เอ่อชอบถักเหมือนกบค่ะ จะรู้ว่า เอ่อ นุ่มๆแบบนี้มันน่าถักมากค่ะ แต่เส้นมันจะเล็กมากนะคะ เส้นจะเล็กมาก กบต้องใช้สองเส้นดูค่ะ เส้นนี้เป็นสีขาว เส้นนี้เป็นสีม่วง เวลาที่ถักออกมาแล้วอ่ะ มันจะดูเหมือนสีเพื่อผ้าเพื่อสีผ้ามันจะเหลือบๆกัน จะเป็นออกขาว มองไซส์นี้จะเป็นขาว มองอีกด้านนี้ก็จะเป็นสีม่วงประมาณนี้นะคะ อันนี้คือกบออกแบบเองนะคะ <laughs> เขาก็จะมีสีพื้นนั่นแหละ อยากถักสีพื้นก็พื้น อยากถักสีรวมก็รวม จะสีเส้นเดียวสามสีก็มีค่ะ แต่ว่ามันสีไม่โดนใจ กบก็เลยผสมเองเป็นขาวกับม่วงค่ะ นี่แหละ ตอนนี้ก็ได้มาครึ่งตัวแหละ ต่อไปก็จะเป็นแขนยาว เดี๋ยวเสร็จเมื่อไหร่กบก็จะใส่ให้ทุกคนได้ดูนะคะ ว่ามันจะออกมาเป็นแบบไหนนะคะ ซึ่งใส่ตัวเดียวเนี่ยมันก็จะอุ่นนะอยู่ในบ้าน แต่ถ้าใส่ออกไปข้างนอกเนี่ยมันก็จะลมโกรกหน่อยนะคะ เพราะว่ามันก็ไม่ได้แบบหนามาก มันก็จะเป็นแบบ เออมีรูๆอยู่นะคะ แต่ ถ้าเป็นฝรั่งเลยอ่ะเขาก็จะใส่ตัวเดียวอยู่ในบ้านนะคะ คือแบบ เขาเป็นคนไม่ไม่หนาวเหมือนเรามั้งคะ เวลากบเห็นเพื่อนคุณสามีใส่เขาก็ชอบใส่แบบบางบางกว่านี้ด้วยซ้ำค่ะ เขาก็จะใส่เขาก็เขาไม่หนาวนะคะ แต่ตอนนี้คือกบหนาวนะคะ ดูดูกบใส่ปกติแล้วกบก็จะใส่เสื้อที่เป็นปิดคอไปเลยนะคะ เพราะว่าเวลาที่อากาศเย็นมากๆอ่ะมันจะทำให้เราแสบคอแล้วก็เป็นไข้ได้นะคะ ต้องทำให้ร่างกายอุ่นด้วยก่อน อย่างวันนี้กบก็ ก่อเตาไฟค่ะ ข้างหลังกบเห็นรกๆเนี่ยจะมีแต่กล่องที่ใช้สำหรับใส่ฟืน กล่องที่ใช้สำหรับใส่พวกกระดาษหรือว่าของล่อไฟนะคะ สามีกบก็จะเอ่อก่อกองไฟไว้ให้ตั้งแต่เอ่อตื่นนอนเลยค่ะ ก็จะเตรียมกาแฟไว้ให้ รอ รอรับกบที่บันไดเอ่อจุ๊บก่อนหนึ่งครั้งกอดด้วยอะไรอย่างเงี้ย มันเป็น เป็นตัวของสามีกบเองนะคะ ที่ทำแบบนี้ หาฝรั่งแบบนี้ก็คือ ยากมากเหมือนกันค่ะ กบก็ไม่รู้ว่ากบมาเจอได้ยังไงนะคะ กับคนที่แบบว่าสม่ำเสมอนะคะ ขอเล่าเรื่องคุณสามีหน่อย เออสม่ำเสมอมาก จะทำอะไรที่เซอร์ไพรส์แล้วก็ เรื่องโรแมนติกแบบนี้จะเป็นมากับที่ตัวสามีกบอยู่แล้วนะคะ ก็คือนี่แหละค่ะ ตื่นมาเลย เวลาที่ได้ยินกบ จากข้างบนว่าตื่นแล้วเนี่ยเขาก็จะรีบไปยืนรอที่ทาง บันได บันไดขั้นสุดท้ายเพื่อที่จะรอเอ่อบอก Good morning แล้วก็จุ๊บกันครั้งหนึ่งแล้วก็กอดกัน ให้หนำใจอ่ะเสร็จแล้วก็จะเดินมาเตรียมกาแฟไว้ให้ชงกาแฟไว้ให้ เลยนะคะเขาก็ไม่ได้มาสนใจเรานะว่าเธอต้องทำอะไรบ้างนู่นนี่นั่นคือไม่ค่ะไม่มาจำที่จำชัยให้กบทำนู่นทำนี่นะคะกบก็มานั่ง <laughs> อันดับแรกเลยกบก็มานั่ง YouTube นี่แหละค่ะเช็ค YouTube แล้วเช็คโซเชียลแล้วก็เล่นเกมกบมีเล่นเกมด้วยนะคะกบเล่นเกม Hay Day ค่ะกบก็จะมาส่ง quest ทำ quest ของกบเสร็จแล้วกบก็มานั่งถักพอได้เวลากบก็ไปหาดูน้องไก่ทำวิดีโอแล้วก็อาบนงอาบน้ำทำกับคงกับข้าวกินรอเขาตอนเที่ยงอาจจะกินด้วยกันบ้างไม่ได้กินด้วยกันบ้างเพราะสามีต้องออกไปข้างนอกนะคะนี่แหละค่ะชีวิตประจำวันกบก็จะวนอยู่อย่างนี้นะคะคือไม่ได้มาซีเรียสอะไรมากนะคะเรื่องลูกเรื่องเต้าก็จะส่งข้อความหากันโทรหากันกับครอบครัวก็จะมีวันที่โทรวันที่คอวิดีโอบ้างอย่างวันนี้ลูกสาวก็ น้องแพรเนี่ยอยู่ที่ไต้หวันนะคะน้องแพรไปเที่ยวไต้หวันค่ะกับเพื่อนๆของเขานะคะก็เจอเจอบรรยากาศเหมือนที่เบลเยียมเลยค่ะทั้งฝนตกทั้งลมแรงคืออากาศมืดไม่ปลอดโปร่งนะคะ นั่นแหละค่ะก็จะวนเวียนชีวิตอยู่แค่นี้กบก็มีคลิปให้ทุกคนได้ดูแค่การพูดคุยบ้างนิดนิดนิดหน่อยหน่อย ก็จะเห็นบรรยากาศเบลเยียมบ้างไปเที่ยวบ้างนิดหน่อยทำอาหารซะส่วนใหญ่นั่นแหละค่ะก็จะมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยมาฝากทุกคนบ้างหวังว่าทุกคนคงไม่เบื่อนะคะ ส่วนคริสต์มาสนี้นะคะ กบก็ยังไม่มีเมนูหรอกค่ะ แต่คิดว่าครอบครัวของคุณสามีน่าจะไม่ได้รวมตัวกัน เพราะว่าน้องสาวก็ต้องไปที่ชิลีไปหาน้องชายอีกคนนึง มันก็จะเริ่มแตกกันไป ไม่ได้มารวมกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะคะ กบก็ไม่แน่อาจจะอยู่บ้านฉลองกันสามคน หรือ เอ่ออาจจะไปหาคุณแม่นะคะ แต่คุณแม่ของสามีกบเนี่ย ขอบอกก่อนว่าคือเขาไม่ได้เหมือนวัฒนธรรมไทยนะคะ คือลูกต้องเป็นเลี้ยงดูพ่อแม่นะคะ ฝรั่งเนี่ย ฉะนั้นแม่ย่ากบเนี่ยเขาชอบอยู่คนเดียวค่ะ เขาชอบสันโดษค่ะ แล้วก็ไม่ชอบให้เราไปยุ่งกับเขานะคะ เอานู่นเอานี่ไปให้เหมือนคนไทยไม่ค่ะ แล้วก็เป็นคนที่กินน้อยมาก ทำอะไรไปเยอะๆเนี่ย คือแกไม่ชอบเลยนะคะ เห็นกบทำอย่างนี้นะคะ กบอยากทำนู่นทำนี่ไปให้ แต่ว่าถ้าเขาไม่ชอบเราก็ไม่อยากไปยุ่งวุ่นวายจู้จี้กับกับแกนะคะ ก็เลยคิดว่าขอถามความคิดเห็นของแกก่อนว่าจะให้เราไปหรือว่าจะเอายังไง แต่ที่แน่ๆแกบอกมาแล้วว่า Christmas Eve Christmas Eve นี่ก็คือเอ่อ ก่อนวันคริสต์มาสเหมือนเราเข้าดาวนะคะ วันที่ยี่สิบสี่ ตอนเย็นเขาจะมีการกินพบปะสังสรรค์กับครอบครัวตั้งแต่ตอนเย็นยันถึงเที่ยงคืน มันจะเป็นรายการที่ยาวไปเลยค่ะ พอถึงเที่ยงคืนแล้วเขาก็เข้าดาวกันใช่ไหมคะ เขาก็ชนแก้ว เขาก็ฉลองกันจุดพลุจุดอะไรกันไป นั่นแหละค่ะ แม่ย่ากบเนี่ย แกแก่แล้วแกไม่ชอบ แกบอกว่าในวันคริสต์มาสอีฟเนี่ย แกขอนอน <laughs> แกขอนอนอยู่บ้านคนเดียว แกไม่อยากทำกิจกรรมนะคะ ทีนี้ส่วนใหญ่ที่เห็นกบทำคริสต์มาสเนี่ย ก็จะไปทำที่บ้านป้าบ้านพ่อสมัยก่อนเนาะ ทีนี้หลังจากที่พ่อสามีตายแล้ว เราก็เลยไม่มีที่จะไปรวมตัวกันเป็นครอบครัวใหญ่ก็คือ เพราะว่า เอ่อ พ่อสามีกบน่ะไปได้เมียใหม่เนาะ มันก็เป็นครอบครัวใหญ่ไงคะ พอ เอ่อ พ่อตายเราก็เลยไม่ค่อยจะสนิทสนมกับ ครอบครัวของแม่ใหม่ซะทีเดียว เราก็สามีกบก็ต้องไปสนิทกับแม่ตัวเองใช่ไหมคะ นั่นแหละมันก็เลยทำให้เราไม่ไม่ไม่น่าจะมา มา มารวมตัวกันเป็นครอบครัวใหญ่อีกนะคะ อาจจะเจอพบกันบ้างเป็นบางเวลา เอ่อ นัดเจอกันบ้าง นัด นัดทานข้าวกันบ้างนะคะ นั่นแหละ เราก็เลยคิดว่าเราก็น่าจะไปหาคุณแม่นั่นแหละค่ะ อาจจะเป็นวันที่ ยี่สิบห้า ที่เป็นคริสต์มาสแล้วนะคะ หรือไม่ก็อาจจะไม่ทำ เพราะว่าทุกอย่างเดี๋ยวนี้กบกับสามีก็เริ่มทำอะไรน้อยลง เริ่มทำกิจกรรมน้อยลงค่ะ บวกกับอากาศของ เอ่อ ยุโรปนะคะ มันจะเปลี่ยนไปมากเลยนะคะ คืออากาศมันไม่เป็นใจ อย่างช่วงนี้ก็จะมีฝนตกลมแรง ลมแรงนี่ถึงขนาด เอ่อ ของในสวนเนี่ยลอยกระจีกระจายเตลิดเปิดเปิงไปเลยนะคะ หลังคาบ้านนี่แบบไปเลยนะคะ ลมบ้านเขา เอ้ย ลมบ้านเขาเนี่ยไม่เหมือนลมบ้านเราค่ะ คือมันแรง มันแรงมากๆ ก็เลยไม่อยากจะออกไปไหนทั้ง ทั้งฝนตก ทั้งลมแรง แล้วก็ มันไม่มีแดด มันครึ้ม มัน มันหมอก นั่นแหละ มันก็เลยนั่นแหละเยอะมาก นั่นแหละ <laughs> นั่นแหละติดปากอีกแล้ว ก็ทำให้เราไม่อยากออกไปไหน ไม่อยากทำกิจกรรม หรือแม้แต่วันอาทิตย์ เราอยากออกไปทำกิจกรรม แต่อากาศก็ไม่เป็นใจ ก็ทำให้เราต้องอยู่กับบ้าน กิจกรรมก็จะอยู่กับนี่แหละ อยู่กับครัว อยู่กับ ห้องทีวี อยู่บนโต๊ะ แต่โซเชียลถ้าเป็นวันหยุดพวกกบก็ไม่ได้ อยู่กับโซเชียลเลยนะคะ เราปิด เราปิด การสื่อสาร เราปิดโซเชียล เราจะมีการพูดคุยด้วยกันมากกว่า แล้วก็ดูทีวีด้วยกันมากกว่า ดูทีวีดูหนังนะคะ ดูหนัง Netflix นะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ คือครอบครัวของเราจะเน้นกิจกรรม ถ้าเป็นวันหยุดนะคะ เอาเป็นว่าคริสต์มาสนี้เรายังไม่มี plan นะคะ แต่ที่แน่ๆกบว่ากบมี plan พาทุกคนไปเที่ยวตลาดคริสต์มาสค่ะ แต่ไม่รู้ว่าปีนี้กบจะมีเอ่อหิมะไหมนะคะ ไม่อยากคาดหวังกบมาอยู่เบลเยียมเนี่ยแค่ปีแรกที่กบเจอหิมะ ปีที่สองก็แค่ปลอยๆ แล้วก็มีไม่กี่วัน นะคะ แต่กบก็อยู่ส่วนภาคใต้ของเบลเยียมแหละติดกับฝรั่งเศส ฝรั่งเศสมีแน่ๆ ถ้าเกิดว่าปีนี้อยากไปเที่ยว ภาคใต้ของฝรั่งเศสที่ติดกับโอ้ยภาคใต้ของเบลเยียมที่ติดกับฝรั่งเศสเนี่ยอาจจะได้ไป ก็ต้องดูอากาศอีกแล้วค่ะ ถ้าเกิดว่าฝนตกมันก็ไม่น่าเดิน ถ้ามีหิมะแล้วมีฝนตกด้วยมันจะไม่น่าเดินนะคะ คอยดูกันอีกทีว่าเราจะมีโปรเจกต์หรือว่ามีโปรแกรมไปหรือเปล่านะคะ แต่ที่แน่ๆคือกบพลาดพาทุกคนไปดูเทศกาลฟักทอง เพราะว่าอากาศไม่ดีนี่แหละค่ะทุกคน เดี๋ยวกบจะขอ ปิดคลิปนี้เลยละกันนะคะ ก็มีอะไรมาพูดเล็กๆน้อยๆอย่างนี้แหละค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะกับคลิปวิดีโอ ก่อนหน้านี้ที่กบทำกับข้าวและเพื่อนคุณสามีมาลองชิมอาหารนะคะ เคยมี เอ่อคอมเมนต์บอกกบว่าเออน่าจะกิน ขาหมูพะโล้น่าจะกินกับ อะไรนะผักคะน้าใช่ค่ะ กบก็มองหาอยู่แล้วก็ไปตลาดด้วยที่ร้านไม่มีผักคะน้านะคะ ก็เลยอดกินไป แล้วก็ผักแตงกวาเอ้ยผักกาดดองเนี่ยกบไม่แน่ใจว่าเพื่อนคุณสามีกบจะกินไหมที่แน่ๆสามีกบกินอยู่แล้วกบกินอยู่แล้วแต่กบไม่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 คาดหวังไม่แน่ใจว่าเพื่อนคุณสามีจะกินนะคะกบก็เลยไม่ได้ทำเอ่อผักกาดดองนะคะไข่พะโล้กบยังไม่ทำเลยค่ะผสมกับหมูน่ะเพราะว่าสามีกบก็ไม่ชอบกินอยู่แล้ว กบก็เลยไม่ทำดีกว่าทำแค่ขาหมูนะคะ ก็โอเคเขาติดใจเขาชอบค่ะแล้วก็มีบางคนบอกว่าเอ๊ะทำ เห็นเห็นข้าวทอดนึกว่าจะทำข้าว ข้าวอะไรนะเอ่อแหนมคลุกข้าวคลุก คลุกแหนมข้าวทอดคลุกแหนมเออ กบไม่ได้ทำข้าวทอดคลุกแหนมค่ะกบก็อยากทำนะแล้วก็แหนมกบก็อยากกินนะเพราะว่ามีหนังเนาะแต่ว่าสามีกบเขายี้ค่ะแล้วเขาไม่กินพวกตระกูลหนังนะคะฝรั่งฝรั่งเพื่อนคุณสามีนี่ทั้งหมดนี้แล้วก็ทั้งลูกสาวทั้งครอบครัวของของสามีกบด้วยเนี่ยเขาไม่กินพวกเครื่องในไก่ ไม่กินหนังหนังหมูไม่กินหนังไก่ไม่กินมันด้วยนะคะ กบก็เลยเป็นคนเดียวที่กินกบแต่ว่ากบจะไม่ทำอาหารพวกนี้ให้ให้เขากินไงคะกบก็จะเลือกแต่ที่รู้ว่าเขาไม่กินเราก็ไม่ทำแค่นั้นนะคะ นะคะมันก็จะแตกต่างไปบ้างเอ๊ะทำไมกบทำอาหารแล้วไม่เหมือนกับที่ไทยคือกบไม่อยากคิดว่ามันต้องเหมือนกันนะคะกบก็จะเอามาผสมกันระหว่างไทยกับเอเชียว่าทำแบบนี้แล้วก็สามารถพลิกแพลงอีกนิดนึงเขาก็สามารถกินได้กบก็เลยใช้บรอกโคลีค่ะเป็นเป็นผักที่เขาชอบกินอยู่แล้วเขาก็กินนะคะแล้วก็เหลือน้อยเดียวเองคือเรารู้ว่าเขากินแบบนี้เราก็ผสมผสานกันไปค่ะก็ขอบคุณทุกคนด้วยเช่นกันนะคะที่เข้ามาพูดคุยเข้ามาคอมเมนต์ค่ะ หวังว่าทุกคนจะสนุกกับคลิปกับวิดีโอที่กบทำนะคะกบไม่ได้หวังยอดไลค์หรือว่าหวังเงินหวังอะไรเลยนะคะกบทำเพื่อความสนุกค่ะทำเพื่ออยากแชร์ประสบการณ์หรือว่า ความคิดเห็นหรือว่าความเป็นอยู่ของที่นี่แค่นั้นเองค่ะกบก็หวังว่าทุกคนจะชอบวิดีโอที่กบทำนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆวันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนบ๊ายบายค่ะ